เฮ้
ชั้นบนสุดเลยตรงฝั่งสเปล
ย นี่เป็นไงล่ะ
อันนี้บอกไว้ก่อนเพราะไปบ่อย
โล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 แม่
<laughs> ไปบ่อยไปบ่อยอันนี้ไปบ่อย
นี่ค่ะ เสียบฟึบ สองอันเลยจะดูซิว่าเข้าพร้อมกันได้ไหมปักโอ้โห้
อุ ย
เลิศ
ไหนเอากับอะแดปเตอร์มาเสียบดูดิรูอะแดปเตอร์อะใช้ได้จริงปะ
อะแดปเตอร์อยู่ไหนอะ
เนาะ อยู่ข้างบนเหรอ
<laughs> น่าจะอยู่ข้างบนเอ๊ะตรงนี้มีหรือเปล่า
เอาเห็นอันนี้กล่องทิปเหรอ อันนี้กล่องทิปใช่ปะ
คืออันนี้เอาไปเสียบอยู่ข้างบนไงเมื่อคืนอะเมื่อคืนเอาไปเสียบก็ยังไม่ได้เอาลงมาเพราะว่าข้างล่างมันมีสาย
อ๋อ
USB เราก็เลยเอาแต่สายลงมา
อืมแสดงว่าสายใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงเอาใช้ได้จริงอยู่แล้วเพราะของแท้เนาะทุกคน
เพราะว่าส่วนมากนะจริงๆป้าส่วนมากเราออกกองนะเราจะต้องไปจำเป็นคือสายชาร์จไม่ว่าจะสั้นหรือยาวต้องเอาไปทุกที่
ใช่ ใช่แล้วเราแบบว่าต้องใช้ไม่รู้ว่าตรงนั้นอะมันจะต้องไกลจากปลั๊กแท่
เออ
ท่าขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยใกล้มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน ไหนน้องเอ๊บอกว่าอะไร ใส่ไซส์เดียวกับหนูเลยเบ
บ้า
ิร์ด
ไม่อยากจะเชื่อว่าวิสุตาใส่39
จริงเหรอวิสุตาลูก
หนูตัวเล็กอย่างนั้นหนูใส่ 39หรอ เจไม่เชื่อนะ
ใจดีมีเมตตาแล้วหนึ่งใช่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่สุด ที่สุดของที่สุดแล้ว
เข้ามาหักอาย บอกจากใจว่าบอกเป็นหยัง
อือหือแม่เอ้ย
พี่ใจระวัง
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ใช้ข้างล่างเลยนะคะ
ใช่เพราะเราต้องการหูแปลงพอดีเลย
เพราะว่าหัวอันนั้นที่เป็นตัวปลั๊กมันพังไปหน่อยช็อต สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
พี่กบสวัสดีพี่กบยัง
ใส่ 40รองเท้านักเรียนอ๋อ
โอ้โห ตัวเล็กพริกขี้หนูเหรอได้ข่าว
เอ้ย
ก็คือย่านหาย
อันเนี้ยเดี๋ยวจะไว้ใส่อาหารไปกินที่กองเหรอหรือยังไงก่อน
ยังไงก่อน
เฮ้ยแต่ของเขาเป็นไอ้นี่ด้วยนะแบบเก็บความร้อนได้แบบนานนะแบบ
ได้ทั้งร้อนได้ทั้งเย็นปะ
ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นใช่ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้มนะคะผัดข้าวน้ำพริกเฮ้ยครบเลยอ่ะ ไปไหนก่อนวันนี้ก็ไปที่ สองศิษย์พเนจรสิ้นน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะแม่บอกเริ่มทริปนะคะ ขอฝากเลยแล้วกันนะคะท้ายคลิปก็อยากฝากว่าใครอยากจะดูสตรีมมิ่งสองศิษย์ ศิษย์สองจานพเนจรนะคะก็ซื้อได้ที่เพจศิษย์สองจานพเนจรเลยนะคะ สตรีมมิ่งวันละ100ถ้าใครซื้อก่อน สิ้นเดือนไม่ใช่ใครซื้อก่อนการเดินระหว่างการเดินทางเนี่ยก็จาก 3,000 เหลือ 2,500 บาทนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่สะดวกจ่ายเงินก้อนก็สามารถ ซื้อ1เดือนได้แล้วก็ฝากไว้จนกว่าที่ เราเนี่ยจะออก เดินทางเราต้องจ่ายครบก่อนนะคะ 2,500 ก็จะได้เลยเหมือนน้องเอวิสุตาเนี่ยอย่างวันเนี้ยน้องเขาจ่ายครบแล้ว
อืม
นะคะก็ทยอยจ่ายจนครบวันนี้แล้วก็ได้1เดือนนะคะ
ดีใจน
1 เดือนดีใจด้วยนะน้องเอ ไม่เล็กขนาดนั้นครับตัวเล็กขาใหญ่เด้อบาทนี่เฮ้ย
ำเฮ้ ย ของพี่ไม่เยอะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยนะคะทุกๆคำอวยพรไม่ว่าจะเป็นในเฟซใน YouTube ในเพจนะคะใบบัวมีใบบุญนะคะแล้วก็ ของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะขอให้คำอวยพรทุกคำอวยพรนะคะกลับไปสู่เจ้าของร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจภูมิใจมากๆเลยที่ วันเกิดปีนี้ก็คือเป็นอีกปีที่มีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ของเยอะมากปีนี้นะคะได้ของเยอะกว่าทุกปีเลยนะคะแล้วก็ถูกใจมากๆด้วยนะคะ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะตัวนี้จ้า
เออ
นี่จ้านี่จ้า iPhone 13 Pro Max สีกาไฟ512 GB นะคะ
ย้ำนะย้
ย้ำนะย้ำแล้วก็แม่ก็คือแม่ accessory มีอะไรบอกแม่ซื้อให้ครบ คือคุณมีหน้าที่ใช้อย่างเดียว
ำเออ
<laughs>
จริง
เก่งนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็ ให้ไปถึง1,000 sub ไวๆนะคะบัวจะได้มีรายได้ในการหารายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ YouTube ช่องใบบัวมีใบบุญนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ